ไทยฮอนด้าเปิดบ้านต้อนรับสื่อมวลชนในงาน Thai Honda Press Exclusive Factory Tour ฉลองครบรอบ 60 ปีแห่งความสำเร็จ บริษัทไทยฮอนด้าจำกัด นำโดยมิสเตอร์ยูอิจิ ชิมิสุ ประธานกรรมการบริหาร พร้อมผู้บริหารระดับสูง จัดงาน Thai Honda Press Exclusive Factory Tour เปิดบ้านพาสื่อมวลชน ชมกระบวนการผลิต ณ นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในรอบกว่าทศวรรษที่โรงงานไทยฮอนด้าได้เปิดประตูต้อนรับสื่อ เพื่อสะท้อนเส้นทางกว่า 60 ปีแห่งความสำเร็จ พร้อมประกาศวิสัยทัศน์สู่อนาคตที่ยั่งยืนตลอด 60 ปีที่ผ่านมา ไทยฮอนด้าได้พัฒนาจากโรงงานขนาดเล็ก สู่หนึ่งในฐานการผลิตที่มีศักยภาพการผลิตอันดับต้นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สำหรับรถจักรยานยนต์กำลังการผลิตสูงสุดกว่า 6,600 คันต่อวัน และเครื่องยนต์อเนกประสงค์ 11,000 หน่วยต่อวัน โดยมียอดการผลิตสะสมกว่า 90 ล้านหน่วย โดยแบ่งเป็นรถจักรยานยนต์ 40 ล้านคัน และเครื่องยนต์อเนกประสงค์ 50 ล้านเครื่อง รวมถึงกลุ่มบิ๊กไบค์ซึ่งได้รับความนิยมสูงในตลาดต่างประเทศ เช่น สหราชอาณาจักร ญี่ปุ่น และสหรัฐอเมริกา ระหว่างเยี่ยมชมโรงงาน สื่อมวลชนได้สัมผัสกระบวนการผลิตจริงใน 3 สายการผลิตหลักได้แก่ 1. Commuter Line ที่ผลิตรถจักรยานยนต์ขนาดเล็กตั้งแต่รุ่น 110 ถึง 300 ซีซี 2. Global Line รถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่หรือ Big Bike ตั้งแต่ 300 ซีซีขึ้นไป รวมถึงรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า และ Iconic Model จาก Clubhouse 3. Power Product Line ที่ผลิตเครื่องยนต์อเนกประสงค์ โดยมีคณะผู้บริหารและผู้จัดการทั่วไปเป็นผู้นำบรรยาย ให้เห็นถึงมาตรฐานการผลิตที่เข้มงวด กระบวนการควบคุมคุณภาพหลายชั้น มาตรฐานด้านความปลอดภัย รวมถึงการเตรียมความพร้อมสู่การผลิตรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า หรือ EV และการพัฒนาโรงงานไปสู่ Smart Factory งานในครั้งนี้ปิดท้ายด้วยการกล่าวขอบคุณสื่อมวลชน โดยมิสเตอร์ฮายาโตะ เซกุจิ รองประธานบริษัทไทยฮอนด้าจำกัด ที่ย้ำถึงเจตนารมณ์ของไทยฮอนด้าในการยืนหยัดเคียงข้างสังคมไทย เดินหน้าสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์คุณภาพ และพัฒนานวัตกรรมเพื่ออนาคตอย่างยั่งยืน เป็นการปิดฉากไทยฮอนด้า Press Exclusive Factory Tour อย่างสมบูรณ์แบบ